ไข่อาหารหลักที่หาทานได้ง่าย ถือเป็นอาหารพื้นฐานของคนไทยและคนต่างชาติทุกเพศทุกวัย ไข่นั้นถือเป็นแหล่งอาหารชั้นเยี่ยมที่ร่างกายของคนเราต้องการ อาจทานวันละ1ฟองหรืออย่างน้อย 3-4 ฟองต่อสัปดาห์ เพื่อให้ร่างกายได้รับคอเลสเตอรอลในแต่ละวันได้อย่างพอดี ประโยชน์จากไข่ที่ส่งผลต่อผู้บริโภคนั้นมีมากมายหลายประการ วันนี้เราจะมานำเสนอคุณประโยชน์ 10 ประการที่เราได้รับจากไข่ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง 1. ไข่เป็นอาหารที่ดีสำหรับดวงตา เพราะมีสารแคโรทีนอยด์อย่างลูทีนและซีแซนทีน ผลการศึกษาชิ้นหนึ่งพบว่าการรับประทานไข่วันละ1ฟองอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคจอประสาทตาเสื่อม หรือตาบอดในผู้สูงอายุได้ 2. ไข่ทำให้เป็นต้อกระจกน้อยลง จากผลงานวิจัยชิ้นหนึ่ง นักวิจัยพบว่าคนที่กินไข่ทุกวันมีความเสี่ยงที่จะเป็นต้อกระจกน้อยลง อันเนื่องมาจากลูทีนและซีแซนทีนในไข่ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว 3. ไข่อุดมไปด้วยโปรตีน โดย1ฟองจะมีโปรตีนคุณภาพดี 6 กรัม และกรดอะมิโนสำคัญอีก 9 ชนิด 4. ผลการทำวิจัยโดยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าการกินไข่มากกว่าวันละฟองไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงของโรคหัวใจเพิ่มขึ้น นอกจากนี้การบริโภคไข่เป็นประจำยังช่วยป้องกันเลือดจับตัวเป็นก้อน เส้นเลือดอุดตันในสมอง และภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน 5. ไข่เป็นแหล่งโคลีนที่ดี โดยโคลีนอยู่ในกลุ่มของวิตามิน B จัดเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยในการควบคุมการทำงานของสมอง ระบบประสาทและระบบไหลเวียนของเลือด โดยไข่1ฟองจะมีโคลีนมากถึง 300 ไมโครกรัม 6. ไขมันในไข่มีคุณภาพดี ไข่1ฟองมีไขมันอยู่ 5 กรัม และมีเพียง 1.5 กรัมเท่านั้นที่เป็นไขมันชนิดอิ่มตัว 7. แม้ว่าออกจะขัดแย้งกับความเชื่อเดิมๆ แต่งานวิจัยชิ้นใหม่กลับพบว่าการบริโภคไข่แต่พอสมควรจะไม่ส่งผลกระทบเชิงลบต่อปริมาณคอเลสเตอรอล มิหนำซ้ำการบริโภคไข่วันละ2ฟองเป็นประจำ ไม่มีผลกระทบต่อระดับไขมันในร่างกาย แต่อาจจะช่วยทำให้ระดับไขมันในร่างกายดีขึ้น โดยผลการวิจัยกล่าวว่าไขมันอิ่มตัวจะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าคอเลสเตอรอลที่อยู่ในอาหาร 8. กินไข่ได้วิตามินดี เพราะไข่เป็นอาหารเพียงชนิดเดียวที่เป็นแหล่งวิตามินดีตามธรรมชาติ 9. ไข่อาจจะช่วยป้องกันมะเร็งเต้านม โดยผลการศึกษาชิ้นหนึ่งพบว่าผู้หญิงที่รับประทานไข่ 6 ฟองต่อสัปดาห์ช่วยลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมลงถึง44%และ 10. ไข่ทำให้เส้นผมและเล็บมีสุขภาพดี เพราะไข่มีซัลเฟอร์สูงรวมถึงวิตามินและแร่ธาตุอีกหลายชนิด หลายคนจึงพบว่าผมยาวเร็วขึ้นหลังจากที่เพิ่มไข่เข้าไปในอาหารที่รับประทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่เคยขาดสารอาหารที่มีซัลเฟอร์หรือวิตามิน B12 มาก่อน รู้สารพัดประโยชน์จากไข่แบบนี้แล้ว อย่าลืมทานไข่ตามความเหมาะสมของร่างกายด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีโรคประจำตัว อย่าลืมปรึกษาแพทย์ด้วยนะครับ